สวัสดีค่ะมื้อนี้เพชรกสิพามาเบิ่งเด้อค่ะป้อมปราการป้อมปราการ โอ้จะเขาอ่าเอิ้นว่าจั่งใดอ่านถูกอ่านผิดบ่ว่า เป็นอ่าสำหรับอ่าโลกสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ นี่ตั้งอยู่ในเมืองออสโลค่ะ จะอยู่ติดกับทะเล เพราะว่าเส้นทางนี้คันแม่นเรือเยอรมันหรือว่าเรือต่างชาติมาต้องแล่นผ่านเส้นนี้ทันทีค่ะ เพื่อเข้ามาที่ออสโลค่ะ ดังนั้นเขาเลยเฮ็ดป้อมปราการไว้ค่ะ ป้อมปราการของนอร์เวย์จะมีหลายๆที่ทั่วไปค่ะ เพราะว่าเมืองของเขาเป็นเมืองติดกับทะเลค่ะ เบิ่งค่ะ นี่คือปืนใหญ่ที่เขายังใช้บ่แม่น <laughs> หมายถึงใช้ในช่วงสงครามที่ที่สองยังมีให้เห็นอยู่ค่ะ เพชรก็ได้มาย่างเที่ยวก่อนหน้าหนาวค่ะ พดเผอิญเผอิญไปเบิ่งกล้องเจ้าของ เอ้า มีคลิปนี่ว่า เอาถิ่มบ่ได้แล้วเนาะ เอามาใช้ประโยชน์ดีกว่าพุ่นน่ะ เพชรก็เลยเอามาให้เพื่อนๆเห็น ข้างบนนั่นก็คือเป็น Rådhus ค่ะ Rådhus หมายถึงเป็นที่ทำการอ่าสำหรับรัฐสภา หรือว่าเรื่องการเมืองเอ่อกิจกรรมหยังใหญ่ๆอย่างเช่นให้สัญชาติอ่าของคนนอร์เวย์เขาก็จะไปเฮ็ดกิจกรรมนั้นค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นเห็นเรือลำใหญ่เป็นเรือนักท่องเที่ยว เพชรก็ย่างเที่ยวรอบเรื่อยๆเด้อค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ